สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Channel Chill Eye Gaming ครับ ผมกิตชิลครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Destiny Child นะครับ เพื่อนๆคงรอกันอยู่หลายๆท่านเลยล่ะนะฮะ ก็เรียกได้ว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงวันสงกรานต์เลยนะฮะ จริงๆ patch อัปเดตนี้ของ Destiny Child เนี่ย เรียกได้ว่า อื้อหือ สะบึ้มไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วแหละนะฮะ ก็คือจริงๆมันอัปเดตมาตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ ทำนู่นทำนี่ก็เลยเพิ่งจะได้มาอัดในตอนนี้นะฮะ ก็โอเค ก็ถือว่าดีกว่าไม่มาเนาะ ก็มาแล้วนะฮะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังครับว่า patch ใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่รูปหน้าจอโหลดเลยนะครับ เป็นบอสดาบินะครับ เดวิลดาบินะฮะ น่ารักจริงๆนะ แต่ว่าตรงส่วนของน่ารักเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับสบรึมนะฮะ โอเค นั้นก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่จะต้องรู้กันหน่อยนะครับสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวหน้าปกเนี่ยมันก็คือ World Boss ครับผม ที่ทุกคนรอคอยกันนั่นเอง เข้าไปดูเลยดีกว่า ตืดตืดตึง เริ่มมาถึงมีประกาศนะครับ ก็เกือบๆทุกคลิปแหละ เวลาที่แอดกิจได้ทำคลิปนะครับ เวลาอัปเดตของเกม Destiny Child ก็อิงจากประกาศเป็นหลักเลยนะ ว่ามีเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้าง ก็อาจจะมีเพิ่มเติมพูดเสริมเข้าไปอีก แต่หลักเราจะไล่จากประกาศก่อนนะครับ ก็เข้าร่วมการต่อสู้ครับกับราชาปีศาจดาบินะครับ แล้วก็มีมินิโมนา costume จากการเล่นกิจกรรม แล้วก็รวบรวมกันไปนะครับ ก็นะ ใคร แนวโลลี่โลลี่หน่อยก็แน่นอนว่าต้องชอบนะครับสำหรับ costume เจ้าโมนาตัวนี้นะฮะ อ่า แต่สำหรับผมเนี่ยขอแนวแบบซึบรึมเดียวนะฮะ ก็ไป ถัดไปเลยดีกว่านะครับ แน่นอนตอนนี้มี World Boss ให้เล่นกันแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวว่ากันนะครับ อ่า มีชายตัวใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับ ชายตัวนี้ชื่อว่าคาลิปโซนะครับ เจ้าคาลิปโซเนี่ยบอกได้เลยว่าเด็ดนะ เป็นชายธาตุน้ำนะครับ แล้วก็มีผลอย่างมากในการตี World Boss แน่นอนเช่นกันรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Devil Pass สำหรับใครที่รอ costume ของสุดที่ love นะครับ Eve นะครับ น้อง Eve เนี่ย ตอนนี้ก็มี costume ให้ได้เชยชมกันแล้ว แต่การจะครอบครองนะครับ ในส่วนของ costume อันนี้ได้นั้นเนี่ย ต้องเปย์ Devil Pass อีกแล้วนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน iOS ก็อาจจะแพงกว่านั้น ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เป็นว่าถ้าเกิดใครที่รักที่ชอบนะครับ ในส่วนของ costume ของ Eve นะครับ แน่นอนว่าต้องโดนกันแน่ๆเลยล่ะนะฮะ อ่า มีตู้กาชานะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นเรท Eve ล้วนๆเลย แต่เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันอะไรยังไงนะครับ ใครที่รอเปิดหา Eve อยู่ ก็อาจจะเป็นโอกาสก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ ในส่วนของการเป็นเจ้าของคาลิปโซได้เลย แล้วก็มีตั๋วอัญเชิญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใน Demon Festa นะครับ Demon Festa เนี่ย คลิปรีวิวก่อนๆผมไม่ได้พูดถึงเลยเนาะ เดี๋ยวไปพูดกันหน่อยสักนิดด้วยดีกว่านะครับ อ่า ในบัตรเกมนะครับ มี Pick Up Summon โอกาสในการได้รับคาลิปโซแล้วก็ชายธาตุน้ำด้วยนะครับ ซึ่งสามารถใช้ในส่วนของแต้มบัตร gem หรือว่าเพชรโลหิตเนี่ยไปแลกกันได้ อัญเชิญพรีเมียมกาชานี้มาตั้งแต่ก่อน World Boss จะมาแล้ว ส่วนตัวแอดมองว่าแจ่มเลยทีเดียวล่ะนะฮะ โอเค เป็นไง เจอ costume นี้เข้าไปนะครับ บอกเลยว่าแอดถูกใจสิ่งนี้มาก ดูเตียงนอนนั่นสิ แล้วดูน้อง ดูท่า pose ของนางนะ บอกเลยว่าเซ็กซี่จริงๆ แล้วก็น่ารักมากๆนะฮะ เจ๋งจริงๆอ่ะ ชอบอ่ะ ดูดิ ไป เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ จากที่ไล่ๆให้ฟังกันไปตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของ patch นี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่ก็คือคาลิปโซเข้ามา แล้วก็เดวิลดาบิด้วยนะครับ มองไปที่ด้านซ้ายก่อนเลยดีกว่านะฮะ ด้านซ้ายก็คือ Demon Fiesta นะฮะ จริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดในส่วนของคราวที่แล้ว จริงๆเดไอ Demon Fiesta เนี่ย ถ้าเกิดให้มองแบบง่ายๆอ่ะ มันก็คล้ายๆ pop-up ก่อนหน้านี้แหละ มันก็คล้ายๆแบบพวก pop-up ที่เราให้ทำตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไล่ทำให้ครบกันไปนะ ไม่ว่าเป็นการเข้าร่วมต่อสู้ World Boss ใช้ stamina นะครับ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลชาย อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ คุณก็แค่ทำตามเงื่อนไข ที่มันขึ้นอยู่นะครับ ตรงในช่องนั้นๆ เมื่อทำเสร็จคุณก็จะสามารถได้รับรางวัลตามช่องนั้นๆเช่นกัน เช่นใช้ stamina ครบแล้ว หกร้อย หน่วยไหมครับ ก็สามารถได้รับชายวิวัฒนาการ สาม ดาว แล้วก็ได้เจ้าเพชรวิวัฒนาการอีกนะครับ ตามที่มันโชว์อยู่อย่างละ สิบ เม็ดก็กดรับ อ่า ประมาณนั้นก็จะได้ reward หรือว่าของรางวัลเนี่ยตามที่เขาโชว์อยู่นะครับ ก็ไล่ๆกันไปส่วนมากมันจะไล่ไปตามวันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามอะไรมันก็ไล่ๆเปิดไปเรื่อยๆ เราก็ทำทำทำไปเรื่อยๆครับ พูดง่ายๆคุณก็ฟาร์มไป คุณก็ทำกิจวัตรประจำวันของคุณไปตามปกติเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มบอส ฟาร์ม stamina เล่นอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยว quest มันก็สำเร็จไปเองแหละ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายหรอกนะฮะ เดี๋ยวมันก็ได้ แล้วเมื่อคุณทำหมดครบนะครับ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองยันขั้นที่เจ็ด คุณก็จะสามารถได้รับไอ้ด้านล่างอะนะ อ่า ไอ้พวกตั๋วอัญเชิญธาตุน้ำ แล้วก็ชายวิวัฒนาการเจ้าตัวเยลลี่วุ้นเนี่ยระดับห้าดาวเลยทีเดียว เอาไป drag นะครับ เพื่อขึ้นหกดาว ประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็ถือว่า Demon Fiesta เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทุกๆท่านเนี่ยก็คงต้องทำกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ ไปที่ Devil Pass ต่อเลยดีกว่า Devil Pass รอบนี้เนี่ยมันมีประเด็นนะฮะ ก็คือมันมี costume ที่หลายๆคนรอคอยนะครับของน้องอีฟ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปย์พันสี่ห้าสิบคุณก็จะได้ในส่วนของการันตี ราชาปีศาจดาบิด้วยนะฮะ ก็เป็นชายตัวหนึ่งที่ถือได้ว่า ก็เก่งประมาณนึงเลยแหละ แต่ก็ต้องจัดทีมให้เข้ากันนะ ประมาณนั้น อ่า เนี่ย กุหลาบน้ำเงินเขียวอะไรเนี่ยที่มันแปลมานะฮะ ผมว่าสวยทีเดียว แต่ผมไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นต่างประเทศมันเหมือนกับเราเป๊ะเลยไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เหมือนแบบเห็นภาพเขาเรียกว่าอะไรภาพ artwork ปะ รู้สึกว่า เอ่อ หน้าอกหน้าใจของน้องเนี่ยมันจะตุ้มตามกว่านี้นะฮะ ไม่รู้ว่าโดน nerf หน้าอกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เออ เพราะว่าก็เล่นอยู่แต่แค่เซิร์ฟ global นะฮะ ประมาณนั้น ก็ถือได้ว่าเป็น costume ที่ตัวผมเองก็ชอบแหละ แต่มันก็ต้องเปย์นะ ก็วัดใจกันไปตรงนี้นะฮะ อะไรต่อดี ไปดูที่อันนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะพูด มันมีในส่วนของการอัญเชิญต่างๆนะ ไม่ว่าเป็นตู้ใหม่นะครับ ในส่วนของ Pick Up Summon นะครับ ของคาลิปโซนะครับ ที่เพิ่มโอกาสเราไปดูอัตราการได้รับนะฮะ คือจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าเพิ่มโอกาสได้หรือเปล่านะ คือท่านๆทั้งหลายเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ ในส่วนของชายตัวอื่นๆด้วย ที่เป็นชายระดับ ห้า ดาวตัวอื่นๆด้วยในการเปิดนะครับ ไม่เพียงว่าท่านจะได้แต่ไอ้นักแซะ ใครมันแปลวะเนี่ยมันนักแซะจริงเหรอ นักแซะคาลิปโซนะฮะ แล้วก็เนี่ยตัวอื่นๆเนี่ย คือมันยังได้ตัวอื่นอีก แล้วตัวอื่น ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ เห็นปะมันก็ยังมีโอกาสได้ แต่ว่าคาลิปโซอ่ะมันจะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเน้นได้ตามที่มันบอกจริงหรือเปล่านะครับ ตรงส่วนนี้ก็นะ พอๆกันแหละ ก็เหมือนอีกตู้หนึ่งนะครับ ที่มันมีเจ้าอีฟอยู่ข้างหน้านะฮะ เจ้าอีฟเนี่ย มันก็เปอร์เซ็นต์การได้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ตัวอื่นก็ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็ หกหก อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครอยากเน้นว่าอยากได้อีฟเป็นหลัก หรืออยากได้คาลิปโซเป็นหลัก คุณก็อาจจะลองเปิดตู้พวกนี้ดูก็ได้นะครับ แล้วแอดกิจล่ะ แอดกิจขอไปดูอีกตู้หนึ่งก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ อ่า สำหรับอีกตู้หนึ่งที่บางท่านก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมันมาก เพราะมันมีหลายตัวใช่ไหม แต่เราลองไปดูนะ สำหรับอัตรา อัตราการเชิญเราเอามาลองเปรียบเทียบกัน ก่อนหน้านี้ตู้ที่มันการันตีตัวเดียวหน้าตู้มัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกไหมครับ อ่า เราลองไปดูตรงนี้ เริ่มเห็นอะไรแบบที่แอดกิจเห็นแล้วใช่ไหม คือตามที่ถ้ามันบอกถ้าตัวเลขมันไม่ได้โกหกเราอะนะ คืออัตราการได้รับอะของชายตัวอื่นอะมันก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหมือนกันเว้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหมือนกันขนาดตู้มันไม่ได้ยืนอยู่เดี่ยว คือในมุมมองของแอดอะแอดมองว่าถ้ายืนเดี่ยวเท่ขนาดนั้นอะมันก็น่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้สูงหน่อยเว้ย แต่ว่าพอมาดูตู้เนี้ยที่มันรวมหลายๆชายที่มันก็ดีอ่ะในการที่จะใช้ตี World Boss อะนะครับ มันกลับกลายเป็นว่ามันก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหมือนกัน อ่า แอดก็เลยคิดว่าถ้าไม่ได้จะเน้นว่าหาคาลิปโซเป็นพิเศษใช่ไหม เนี่ยลองดูดิรู้สึกมันจะ มันจะไม่มีคาลิปโซถูกไหม นั่นไง คือตู้ที่น่าเปิดมีเพียงตู้เดียวเอง ถ้าเกิดคุณจะเน้นนะครับ คือตู้อีฟอ่ะ แอดมอง แอดพูดอย่างนี้เลยนะ เปิดตู้อีฟมันดูแบบ มันดูยังไงยังไงเว้ยมันดูอาจจะไม่คุ้มอ่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณ อ่าหาคาลิปโซโดยเฉพาะคุณก็อาจจะต้องเปิดคาลิปโซแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตู้หลักคาลิปโซแต่ว่าถ้าไม่ได้หาคาลิปโซเป็นหลักเนี่ยการเปิดตู้ที่มันยืนเท่อยู่สี่ตัวเนี่ยแล้วมันเพิ่ม ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็อัตราการได้รับอะไรต่างๆตัวอื่นอีกเนี่ย ก็นะคือแอดมองว่าถ้าเน้นธาตุน้ำเป็นหลักเนี่ยเปิดไอเนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่านะในการตี World Boss ก็ไม่รู้สินะก็ไปลองคิดดูเพราะว่าจริงๆตู้เน้นที่มันยืนเท่อยู่หน้าตู้อ่ะมัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า จริงแต่มันรวม ชายห้าดาวตัวอื่นด้วยเหมือนที่แอดเจออะพอแอดเปิดได้ห้าดาวตัวอื่นอะแล้วมันก็จังงังกลายเป็นตัวอื่นนึกว่าได้ตัวหน้าตู้นะครับก็นะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนกันนะครับก็ต้องดูกันไปแต่สำหรับแอดมองว่าถ้าไม่ได้หาคาลิปโซตรงๆเนี่ยเปิดตู้ทั่วๆไปหรืออะไรยังไงแบบนี้ที่เป็นแบบสี่ตัวยืนเมื่อกี้ก็ได้หลายตัวมากกว่า ก็แล้วแต่ละกันนะครับว่าจะได้อะไรเนาะ ประมาณนั้น จริงๆในส่วนของ main หลักของการทำคลิปนี้เนี่ยแอดเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากดูตรงส่วนของ World Boss ถูกไหมแต่เดี๋ยวไปพูดได้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับหลายๆท่านคงต้องอยากรู้อยู่แล้วนะแอดก็จะ preview ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ชายตัวใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับว่ามันเด็ดมันดียังไงจะได้เคลียร์ไปเลยนะครับอ่าผู้อาฆาตคาลิปโซครับดูบั้นท้ายของน้องสินะฮะสำหรับใครที่ชอบจริงๆเป็นหุ่น slender นะไม่ได้เน้นอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะจากที่แอดดูเนี่ยไปดูที่ skill นะครับคาลิปโซเนี่ย เขา พูดกันแบบตรงๆมันเป็นตัวที่ถูกสร้างมาเพื่อการตี World Boss ครั้งนี้ถ้าคุณหรือท่านท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับในส่วนของการตี World Boss เนี่ย เรียกได้ว่าคาลิปโซเนี่ยมันก็อาจจะดูด้อยลงไปบ้างนะฮะก็เลยอยากให้เน้นว่าถ้าเกิดจะเปิดจริงๆก็คือตี World Boss นี่แหละนะครับคาลิปโซมันจะโคตรเจ๋งแล้วก็แทบจะบังคับใส่ถ้าคุณอยากทำแต้ม World Boss ให้ได้ดีมากพอนะครับเพราะอะไรไปดู skill เลยดีกว่านะครับ skill แรกครับโจมตีด้วยน้ำสร้างความเสียหายอัตโนมัติหนึ่งร้อยสิบสามหน่วยนะครับแล้วก็ต่อด้วยน้ำบริสุทธิ์ด้วยการ tap skill สร้างความเสียหายห้าร้อยสามสิบหน่วยหากเป้าหมายเนี่ยมีการเป็นสาย debuff อะไรก็แล้วแต่ของมันเนี่ยสร้างความเสียหายโบนัสอีกสามร้อยห้าสิบที่เด็ดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับมันอยู่ที่สไลด์ skill นี่แหละห้วงน้ำเกรี้ยวกราดนะฮะสร้างความเสียหายแปดร้อยหน่วยถึงสามครั้งแก่ศัตรูหนึ่งตัว สร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งตัวโดนไปแล้วคือมันเน้นๆน่ะมันเน้นๆน่ะหากเป้าหมายติดพิษ จะสร้างความเสียหายแบบจอก่อยห้าร้อยไม่พอครับถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นใน World Boss นะฮะความเสียหายโบนัสเนี่ย จะมีอีกเจ็ดร้อยหน่วย อีกต่อธาตุน้ำนู่นนี่นั่นเลยของมันเอาเป็นว่าแม่งแรงอะ ถ้าเกิดใส่คาลิปโซนะครับไปในโหมด World Boss แต้มคุณจะแตกต่างจากคนที่ไม่ใส่แบบชัดเจนนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของทั้งวาลีมหาภัยสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสามตัวอันนี้เป็นของแถมนะฮะเรียกว่าทีเด็ดอะมันอยู่ที่สไลด์ skill ก็คือห้วงน้ำเกรี้ยวกราดนะฮะ Leader Buff Leader Buff เนี่ยพลังโจมตีบวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่พันธมิตรธาตุน้ำแน่นอนครับ รอบนี้มันเป็นบอสดาบิเดวิลนะฮะ มันเป็นธาตุไฟ มันแพ้ธาตุน้ำฮะ มันแพ้ธาตุน้ำทีมแล้วก็ตัวตีหลักๆเนี่ยเราเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว การที่คุณตั้งคาลิปโซเป็นผู้นำมันก็ต้องเด็ดดวงครับ พลังโจมตีบวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่พันธมิตรธาตุน้ำทุกตัวเลย พลังโจมตีของพันธมิตรเนี่ยบวกขึ้นไปอีกถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอยู่ในโหมด World Boss ก็กลายเป็นบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยไง ในกรณีที่เอาใส่ใน World Boss นะครับ คงไม่ต้องพูดกันให้ยาวแล้วล่ะ คาลิปโซคือ must have นะครับ ในส่วนของการที่จะต้องเอาไปลงใน World Boss เพื่อเสริมคะแนน แล้วก็ควรจะหามานะครับ ถ้าคุณจะตี World Boss ได้อย่างสุขสันต์สรัญอยากนะครับ มันคือศัพท์อะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะนะ เออ ไป ตัวต่อไปนะก็คือราชาปีศาจดาบิ ผู้มีหน้าอกหน้าใจอันเต็มอิ่มนะฮะ บอกได้เลยว่าไม่อ่อนนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวล่ะนะฮะ ไปดูที่ skill เลยดีกว่า ด้วยนางเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับ การเอาไป พี วี พี ก็อาจจะลำบาก แล้วมันมาไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน คือจริงๆ meta นรกนะครับ meta ธาตุน้ำเนี่ยมันทำให้น่าเบื่ออย่างมาก ตัวไฟบางตัวเนี่ยมันเก่งนะ แต่ว่าพอเจอ meta แม่งเกือบทุกทีมใน Devil Rumble หรือว่าโหมด พี วี พี เนี่ย ก็แทบจะเล่นทีมที่มันเป็นน้ำเกือบทั้งหมด เวลามีตัวไฟดีๆมา หรืออาจจะน่าจะดีเนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง รบกวนนะครับทีมงานนะฮะ แอดกิจขอบอกต่อว่าเปลี่ยน meta ได้แล้ว เอาตัวอะไรก็ได้นะครับ ใส่มาให้มันเปลี่ยนนะฮะ หรือว่าทำไงก็ได้ให้มันเปลี่ยนบ้าง เริ่มเบื่อความเป็นน้ำทั้งหลายแล้วนะฮะ เจอจนน้ำแตกเลย <laughs> นะฮะ ก็โอเคไป ดูเลยดีกว่า โจมตีไฟครับ สร้างความเสียหายจากการโจมตีนะครับ ก็เป็นตีปกตินั่นแหละ ต่อมาเป็นแนวสายแบบ tap skill ผีเสื้ออัคคีนะครับ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยหกสิบหก หน่วย เป็นจำนวนถึง สาม ครั้งนะฮะ ต่อด้วย skill slide skill ครับ ถัดจาก tap skill ก็คือเปลวไฟแห่งสถานล้างบาป ชื่อยาวเว้ยนะฮะ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อย หน่วยแก่ศัตรู สอง ตัว ได้รับผลก่อนสำหรับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด เจาะเกราะอีก เจ็ดร้อย หน่วย หุ้ย แม่งแอบแรงเว้ยนะครับ แล้วก็หากเป้าหมายกำลังฟื้นฟูก็คือกำลังฮิวอยู่กำลังรักษาอยู่เลือดเด้งเด้งเด้งอ่ะ แถมโบนัส damage อีก ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ได้รับพลังสองคม คือยังไงอ่ะมันไป buff ให้ฝั่งนั้นหรอ ก็คือพลังโจมตีอาจจะแรงขึ้นแต่ป้องกันเนี่ยลดลงนะฮะ นานถึง ยี่สิบสาม วิ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะแอดก็ไม่ได้ลองใช้มา คือมันทำความเสียหายแรงโคตรๆอ่ะใส่ศัตรูที่เป็นสายโจมตีแล้วถ้าเกิดฮิวอยู่อีกก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีก แต่มันแอบไป buff ให้ฝั่งนั้นด้วย แต่ก็ทางนี้ทางนั้นก็ลบ defense ให้ด้วย ก็นะ มันก็แนวดีแต่ผมมองว่ามันก็แรงอะ่ะ แล้วก็น่าสนใจในการจัดใส่พวกทีมในรูปแบบใหม่ๆนะครับ ด้วย skill ก็แทบ skill มันก็แอบไม่เหมือนใครอยู่บ้างนะครับ ใน skill ของตัวของของอาราชาดาบินะครับ ผีเสื้อลำพันครับ การ ride skill ของเธอเนี่ย สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูถึงทุกตัวเลย แล้วก็ศัตรูสองตัวเนี่ยจะติดเลือดออก ก็คือโดนทุกตัวในฝั่งนู้นนะครับ แต่จะมีสองตัวสุ่มติดใช่ไหม เลือดออกความเสียหาย สองร้อยห้าสิบ หน่วยทุก สอง วินาที เป็นเวลาถึง สิบสอง วิอ้อไม่ได้สุ่มติด ใส่ศัตรูสองตัวที่เลือดต่ำสุดก่อนนะครับ ตัวไหนใกล้ตายในสองตัวที่ใกล้ตายที่สุดก็จะได้รับสถานะเลือดออกครับจากผีเสื้อลำพันนะฮะสำหรับ Leader Buff สร้างความเสียหายจากการ slide skill บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้แก่พันธมิตรธาตุไฟ ไม่ค่อยมีอะไรเด่นเนาะสำหรับ Leader Skill ผมมองว่าต้องไปปรับใช้กันอยู่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับบอสดาบิก็ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็งงๆอยู่ว่าจะเอาไปเล่นแนวไหน แต่ว่าจริงๆมันแอบเก่งนะ แต่ว่าถ้า Devil Rumble มันยังบ้าน้ำกันขนาดนั้นเนี่ย แอดกิจก็เพลียนะครับ ไม่ถูกใจสิ่งนี้มาสักพักแล้วนะครับ เป็นสงครามแห่งน้ำเลยนะครับ พูดกันแบบนั้นเลย โอเค ไป ไปอีกโหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าต้องพูดถึงกันหน่อยก็คือ World Boss นะครับ เพื่อนๆเห็น pop up ทางด้านขวาไหมที่เป็นสีแดงแจ๋เลยนะ World Boss นะฮะ อยู่ด้านบนคำว่า Story นะฮะ กดเข้าไปได้เลย เจ้า World Boss เนี่ย บอกได้เลยว่าแอดกิจก็ยังไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เล่นหลายเกม แล้วก็ช่วงนี้ก็เวลาก็เริ่มน้อยลงแล้วในส่วนของการที่จะถ้าเราจะเล่นแต่เกมเดียวเนาะ <laughs> แอดก็ต้องเล่นหลายเกมนิดนึงนะครับ spend ไปหลายๆส่วน แต่ก็จะมาให้ข้อมูลแบบนี้นี่แหละนะฮะ ให้เพื่อนๆเข้าใจกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ World Boss นะครับ อธิบายไปเป็นทีละนิดเลยก็ได้ อันแรกก็คือโชว์ในส่วนของ World Boss ว่าเอ่อบอสมันตายไปกี่ช็อตแล้วถ้าเรามีการไปแจมเราก็จะได้รับรางวัลด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้านะครับ เมื่อตีแล้วได้รับกระจกอะไรต่างๆ มาจากเหรียญหรือกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจาก World Boss เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาแลกของตรงร้านค้าไอกระจกวิเศษนี้ได้นะครับ ภารกิจต่างๆครับ เมื่อในการตี World Boss ต่างๆ ไปถึงจุดหนึ่งคุณก็จะสามารถเข้ามากดรับรางวัลได้นะครับ ถัดมาก็คืออันดับ World Boss ครับ ตรงนี้ก็จะโชว์พวกมหาเทพทั้งหลาย แต่ว่า เจ็ดร้อย ล้านเนี่ย มึงเวอร์แล้วแหละนะครับ เตรียมโดนแบนได้เลยนะมึงอะนะฮะ ในส่วนของชื่ออะไรนะ อึม อึม นะฮะ รับรองว่าเดี๋ยวบินแน่นอนนะฮะ เจ็ดร้อย ล้านเนี่ย แอดเลยบอกเลยว่าใช้มหาเทพดูดดาวหรือเปล่านะครับ คะแนนเท่านั้น เพราะว่าขนาดลูกพี่เหลียงชูนะครับ ใครก็ไม่รู้แต่รู้แล้วว่าโคตรพ่อโคตรแม่สายเปย์นะครับ ดูจากตัวละครก็ได้นะฮะ บวกหกขนาดนั้นนะ บอกเลยว่าเงินถุงเงินถังอย่างมาก ไม่เชื่อดูตัวละครดิ คือต้องทำยังไงหรอถึงจะบวกหกขนาดนี้เลเวลหกสิบ แม่งหมดเลย แล้วก็บวกหกเกือบหมดนะฮะ บอกได้เลยว่าเหลียงชูเนี่ยสายเปย์ของจริงครับ ตบมือให้หน่อยเร็ว อ่ะ ตบมือก่อน โอ้โห สนับสนุนเกมอย่างดีครับ แอดขอตบมือให้นะฮะ ก็ เจ็ดร้อย ล้านเนี่ย แล้วทีมกระโปกกะโหลกกะลาแบบนี้บอกได้เลยว่า อ่า แฮกแน่นอน ไม่ก็โปรแกรมโกงทำนองนั้นนะฮะ น่าช่วยเหลือก็ไว้อธิบายคร่าวๆสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ แล้วมันเล่นยังไงล่ะ อันนี้อย่าเพิ่งอิงตามทีมที่แอดใส่นะ แอดแม่งขี้เกียจจัดเว้ย แอดก็กด auto ไปเลยนะฮะ มันก็เป็นการเรียงตัวละครลงไปโม่ๆซั่วๆแบบนั้นแหละ เดี๋ยวแอดจะอาจจะทำคลิปแยกในส่วนของ World Boss Derby อีกทีนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ตอนนี้แอดบอกได้แค่ว่าบอสอ่ะมันเป็นธาตุน้ำ เอ้ย ทุย บอสเป็นธาตุไฟ เราต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำเป็นสายตีอะไรที่เรามีเนี่ยละเลงไปเลยหลักๆก็อีฟมันก็แรงนะฮะ แล้วก็อ่ามันจะมีตัว boost damage อยู่ข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวพูดก่อนดีกว่าก่อนที่มาตรงนี้เดี๋ยวขอออกไปแป๊บหนึ่งน่ะ เห็น boost boost ชายปะถ้าเราใส่ตัวละครพวกนั้นไปอ่ะแต้มหรือว่าคะแนนต่างๆ หรือว่าการได้รับอ่ะมันก็จะดีขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอะไรดานูอ่ะแอดแดกไปละแอดคิดว่าแม่งไม่เก่งเว้ยแล้วก็ดูเหมือนไม่มีประโยชน์แดกไปหมดละความจริงไม่นั้นบวกหกไปแล้วมั้งน่ะ ก็ต้องมาหาใหม่หรือเปล่านะแล้วก็ตัวถัดมาคาลิปโซควรจะเปิดหามาใส่ในทีมนะครับแล้วก็อีฟใครๆก็ต้องเรียกได้ว่าแทบจะมีกันทั้งหมดแล้วล่ะนะครับสำหรับชายอีฟเนี่ยมันเป็นตัวที่ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเล่นโหมดไหนนะฮะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจอ่ะก็ให้มัน auto ตั้งแต่ไล่จัดทีมแหละคือเข้ามาถึงแอดก็กด auto จัดทีม แล้วก็กด auto ไปเลยเล่นไปเหอะอย่าคิดมากนะครับแจมแจมตีไปก็ได้คะแนน ถ้าไม่ซีเรียสนะครับเกมเล่นผ่อนคลาย เออ อย่าซีเรียสมากนะไม่ <laughs> เออ มันไม่ซีเรียสได้ไงล่ะ เข้ามาดูคลิปแอดขนาดนี้แล้วก็อยากได้คะแนนที่ดีขึ้นถูกไหมแอดแนะนำก่อนว่าบอสมันเป็นธาตุไฟถูกไหมครับ เราก็ต้องไล่ใส่ธาตุน้ำลงไปในทีมนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะดึงออกดึงออกได้นะฮะ เราก็ปรับแต่งลงไปได้ว่าเราอยากใส่ตัวอะไรลงไปนะครับ แน่นอนว่าการใส่ตัวธาตุน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ช่วยหาคาลิปโซมาด้วยแอดก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่สถานะต่างๆ ลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเลือดออก ติดพิษ ลบ def เปิดจุดอ่อนนะครับ จัดไปครับ มีอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ มันจะทำให้ damage ของเราสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อาชายที่มันมี skill แบบศัตรูเอ้ยพันธมิตรทีมเราอ่ะได้รับ buff ทุกตัวเนี้ย เช่นมาใส่เกราะให้เพื่อนทุกตัวนะครับ หรือว่าตัว heal มาอาจ heal ให้เพื่อนทุกตัวนะครับ คู่กับเรดาร์เพื่อนทุกตัวได้รับการฟื้นฟูแรงขึ้นทำนองแบบเนี้ยมันดีหมดนะครับ แต่ว่า debuff อะไรเรามีแล้วก็ยัดไปให้หมด ตัวตีก็เน้นให้เป็นธาตุน้ำไว้ก่อน คุณก็จะได้คะแนนเยอะ ส่วนสุดท้ายเลยแน่นอนว่าเวลาเราตี World Boss เนี่ยดูทุกคนจะเปิดอ่าในส่วนของ auto ถูกไหมครับ แต่ว่าแอดขอแนะนำเพิ่มเติมแค่สิ่งเดียวครับ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าไม่รู้ยังไงนะ ว่าเขาอะไรมายังไง แต่ว่าการถ้าเกิดคุณที่ตี World Boss แล้วเปิด auto เนี่ย ถ้าเปิดคูณสาม ย้ำนะครับ ดูเสียงแอด ฟังเสียงแอดดีๆ ถ้าเปิดคูณสามคะแนน World Boss คุณจะน้อยกว่าคนที่เปิดคูณหนึ่งหรือคูณสอง เพราะฉะนั้นการเปิดคูณหนึ่งคะแนน World Boss จะเยอะที่สุด ไม่รู้ว่าเป็นที่ เอ ไอ หรือเป็นที่บั๊กอะไรยังไงนะ เหมือนมันกด skill กันไม่ทัน หรือมันคำนวณไม่ทันก็ไม่รู้ แล้วบางตัวมันก็ไม่ออก skill บางตัวมันก็โมโมซั่วๆของมันไปนะครับ ไม่ตีบ้างละอะไรบ้างละ การที่เปิดคูณหนึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราตีได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ auto กันไป ประมาณนั้นครับ เป็นเกร็ดเล็กๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ ก็อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ มีคนจัดทีมให้ดูเยอะแยะมากมายครับ ในกลุ่ม Destiny child ไทยของเรา แล้วก็แอดมงแอดมินหรือว่าหลายๆท่านก็มาแชร์ข้อมูล แอดเลยมองว่าแอดแชร์ตอนนี้ก็บางอย่างก็อาจจะช้าไปบ้างนะครับ แต่ว่ามาไกด์อีกเล็กๆเผื่อใครเข้ามาดูคลิป คุณเปิด auto คูณหนึ่งนะ ถ้าอยากทำคะแนนสูงขึ้นนะครับ หรือว่าอยากได้คะแนนที่ดี การเปิดคูณสามเหมือนมันเบลออ่ะ มันเบลอนะครับ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันไกด์สำหรับ World Boss นะก็เป็นบอสที่ทั้งเกือบทั้ง ไม่เกือบใช่ทั้งเซิร์ฟเวอร์ช่วยกันตี ไม่รู้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์เลยหรือเปล่านะมันก็ดูเวอร์ไปปะแอดมองว่าเหมือนกับจำนวนคนหลักเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งอะของทางเซิร์ฟอะมันก็มาช่วยกันตี กระจายกระจายกันไปแหละ ช่วยกันตีนะครับ ก็ได้รางวัลร่วมกันครับพอบอสตายอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอได้เหรียญได้อะไรมาก็ไปรับ quest ไปแลกจากร้านค้ากระจกวิเศษ ก็ทำไปเหอะของฟรีอ่ะจะไม่ทำได้ไง แล้วก็เล่นแก้เบื่อไปนะ World Boss มีให้ตีมันก็คล้ายๆเหมือนตอนที่ท่านท่านตี raid boss อะแต่ raid boss เนี่ยจะช่วงแรกต้องปั๊มเลเวลของเอ่อบอสของตัวเองด้วยถูกไหมมันต้องปั๊มในส่วนของบอสตัวเองด้วย แต่ว่าถ้าเกิด World Boss เนี่ยมันไม่ต้องปั๊มมันเข้ามาก็ตีตีตีเลยแอดว่ามันก็ดูง่ายกว่าตอน raid boss อะเนาะเป็นไงดาบีแอดเซ็กซี่ไหม
ダビは女姉様と結婚するわよ。
ของจริงอะบอกเลยดู
毎日が今日みたい。
ของจริงนะฮะก็ประมาณนี้ก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ครบแล้วหรือเปล่าขอทวนให้ดูอีกทีอ่ะบอสดาบิแล้วก็มีส่วนของ mini costume ก็ไปไล่ทำเอานะในอีเวนต์ในกิจกรรมมาแหละนะครับคาลิปโซตัวใหม่อธิบายไปแล้วนะฮะอ่าเดวิลพาร์ทพูดไปแล้วอันนี้ก็พูดไปแล้วเฟียต้าพูดแล้วเนาะบัตร gem อ๋อโอเคนึกออกเพิ่มเติมอีกแล้วในส่วนของร้านค้าบัตร gem นะครับแล้วก็การอัญเชิญเนี่ยคือการอัญเชิญด้วยเพชรโลหิตเนี่ยด้วยการได้รับห้าดาวอะไรต่างๆพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะมองว่าคุ้มไม่คุ้มแอดขอกักไว้ก่อนนะก็คือแอดยังไม่ใช้เพชรโลหิตนะครับไว้ใช้ตอนที่มีระบบใหม่ๆเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อมันจะเตะสับขาหลอกนะครับแล้วการใช้เพชรโลหิตหรือว่าเจ้าเพชรเลือดทีหลังเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่าอะไรประมาณนี้พูดมายาวเลยคลิปเริ่มยาวแล้วแต่แอดยังไม่ใช้นะครับในส่วนของเพชรโลหิตในช่วงนี้นะครับ shop ของร้านค้าครับพูดอีกสักหน่อยอะเนาะก็แน่นอนใครที่อยากได้คาลิปโซแบบชิวๆคุณสามารถเปย์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้รับโบนัสเมื่อคุณซื้อครบหนึ่งครั้งได้ตั๋ว สองครั้งนู่นนี่นั่น แล้วก็เพชรโลหิตอะไรนะ นั่นแหละ ก็เหมือนเดิมเหมือนที่เคยขายขายแหละ น่าจะเริ่มเคยชินกันแล้วสำหรับแพ็ค การได้ตัวนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองมาอ่านรายละเอียดกันดู เพราะว่าร้านค้าเนี่ยมีเพิ่มเติมกันเข้ามานะ ความคุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่กระเป๋าตังค์ของท่านอยากเปย์อยากสนับสนุนก็จัดกันไป แต่ตอนนี้มีแพ็กเกจใหม่เพิ่มเติมเข้ามาที่ช็อปก็ลองเข้ามาดูที่หลานเฟยช็อปกันด้วยนะฮะ พูดแทบจะแรปกันแล้วเพราะเนื้อหามันเยอะไง ก็ไม่ได้อยากให้คลิปมันยาวมากมายอะไรหรอก เพราะก็รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะไม่ได้อยากดูอะไรที่มันยืดยาวอะเนาะ ก็พยายามที่จะเร่งนะฮะ น่าจะครบกันแล้ว ตอนนี้เน้นนะครับว่าเป็นส่วนท้ายคลิปกันแล้ว สาระก็เริ่มหายกันไปแล้ว ดูมันมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมาก แอดถึงช่วงเปิดโชว์ครับผม มาเปิดโชว์กันหน่อยว่าแอดกิจเนี่ยจะได้ห้าดาวอะไรกับเขาบ้างจากตั๋วอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้มานะครับ มาดูหน่อยฮะว่าแอดกิจจะได้ตัวอะไรนะสำหรับการสุ่มห้าดาว มีตัวมีประโยชน์ไหมต่ำเฮ้ย ไมดาร์ว่ะ ไมดาร์มีคนเอาไปตีบอสรอบนี้ด้วยนะมันเปิดจุดอ่อนได้นะครับ ไปอีกช็อตนึง อื้อหือ ตั๋วการันตีห้าดาวหมักหมมนะครับ เกิดจากการหมักหมมฮะ ดาบีตกใจต่ำเฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นงี้เลยเหรอ อือหือ อือหือ แบบเหมือนเราไปชมไง ชมไมดาร์ว่ามันเปิดจุดอ่อนได้เว้ย ให้สองตัวติดเลย โอ้โห ต้องดวงขนาดไหนนะฮะ ถึงจะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ตั๋วการันตีสี่ดาวเว้ย เดี๋ยวดูนะ ตั๋วการันตีสี่ดาว บอกเลยว่าสิ่งนี้ยังไม่เคยเห็นเลยห้าดาวเนี่ย ไปเปิดนู่น สามถึงห้า ดีออกเฉยได้ไอตัวเนี้ย แทบจะการันตีสี่ดาวจริงๆ ปวดหัวจริงๆนะฮะ กับการได้รับแบบนี้นะฮะ ไปเปิดเปิดไปให้หมด ก็โอเค คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านแหละที่เข้ามาดูคลิปของแอดกิจนะครับ ก็ จริงๆก็อยากทำอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กระจายทำหลายๆเกมนะครับ แล้วก็เวลามีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ก็มาเพิ่มเติมมาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละนะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะมีประเด็นใช่ไหมในส่วนของการจัดทีม World Boss ยังไงให้ได้ดีแล้วมีเทคนิคอะไรมาเสริมอีก ถ้าแอดมองว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็แอดมองว่ามีเพื่อนๆอยากดูกันอีกเยอะก็เดี๋ยวน่าจะทำมาให้ดูกันนะครับ ส่วนคลิปบางคลิปหรืออะไรที่บางท่านขอมาแล้วไม่ได้ทำให้ หรืออะไรที่ตกหล่นหรือช้าไปเนี่ย ขออภัยจริงๆ <laughs> ไม่ ไม่ได้ไม่ทั้งทั้งบางทีเวลาไม่มี แล้วก็บางทีตัวแอดเองก็ทีมไม่พร้อมนะทีมของในบางเกม หรือว่าในบางคอนเทนต์บางส่วน ก็ยอมรับว่ายังเล่นไปไม่ถึงบ้างนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยก็เก่งกว่าแอดแหละ แอดก็แค่มาแชร์ข้อมูลมาแบ่งปันให้ฟัง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Destiny Child นะครับในการ preview patch ใหม่ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับที่ผ่านมา แล้วก็เป็นการต้อนรับสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม ในวันนี้ด้วย แอดก็ขออัพคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาชมนะครับในเนื้อหาของเกม Destiny Child นะครับ patch ใหม่วันที่ สิบเอ็ด นะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือใครที่อยากสนับสนุนแอดโดยตรงนะครับ แล้วก็สนับสนุนช่องอยากให้ค่าขนมแอดนะฮะ สามารถที่จะ donate ได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ ก็ทำไว้แล้วใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาแถมมาเสริมกันไปก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฮึมฮึมไปแล้ว โอ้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 